แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่ หนึ่ง จับคู่เปรียบเทียบและเขียนคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน มาดูนะคะ ภาพแรก ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพปูกับหอยใช่ไหมคะ วิธีการทำนะคะ ก็ให้นักเรียนค่ะ ใช้ดินสอของตนเอง โยงเส้นจับคู่ค่ะ โยงเส้นแบบนี้นะคะ โยงให้ครบจำนวนที่มีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองดูสิคะ ปูกับหอยจับคู่ได้พอดีกันเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าปูกับหอยมีจำนวนเท่ากัน นำคำว่าเท่ากันตรงนี้มาเขียนเลยค่ะ มีสระเอ ทอทหาร สระอา ไม้เอก ทอเอาเทา เทาไม้เอก เท่า กอ อะ นอ กัน เท่ากัน ปูกับหอยมีจำนวนเท่ากัน ต่อมามาดูไข่กับเป็ดนะคะ ก็ใช้วิธีการโยงเส้นจับคู่เหมือนเดิมเลยค่ะ โยงให้ครบนะคะ แบบนี้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จำนวนไข่กับจำนวนเป็ดจับคู่ได้เท่ากันพอดีเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าไข่กับเป็ดมีจำนวนที่เท่ากัน ก็นำคำว่าเท่ากันแบบเดิมมาใส่มาเติมเขียนลงไปเลยค่ะ ทอเอาเทา ทอไม้เอกเท่า กอ อะ นอ กัน แบบนี้นะคะ ข้อต่อมาเป็นรูปเสือใช่ไหมคะ กับสิงโต เราก็ใช้วิธีการเดิม โยงเส้นจับคู่เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า ปรากฏว่าเสือกับสิงโตจับคู่ได้เท่ากันพอดีเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าเสือกับสิงโตมีจำนวนเท่ากัน เราก็เติมคำว่าเท่ากันลงไปนะคะ ทอเอาเทา เทาไม้เอกเท่า กอ อะ นอ กัน เท่ากัน ต่อมาข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ กระต่ายกับเต่าค่ะ โยงเส้นกระต่ายมาหาเต่าเลย โยงเส้นจับคู่นะคะ อ่า สรุปว่ากระต่ายกับเต่าจับคู่ได้เท่ากันพอดีไหมคะ ไม่พอดีใช่ไหมคะ เพราะว่ามีกระต่ายเหลืออยู่ตรงนี้สองตัว แต่เต่าหมดไปแล้ว แสดงว่ากระต่ายกับเต่ามีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ ไม่เท่ากันนะคะ เติมคำว่าไม่ลงไป มอไอไม สระไอไม้มลายจำได้ไหมคะ นี่สระไอไม้มลาย มอไอไม ไมไม้เอก ไม่ เท่า ทอเอาเทา เทาไม่เอก เท่า กอ อะ นอ กัน ไม่เท่ากัน เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบฝึกหัดแรกของเรานะคะ ต่อมาแบบฝึกหัดที่สองนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด จับคู่เปรียบเทียบและเขียนคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า เราก็ใช้วิธีการโยงเส้นจับคู่เหมือนเดิมนะคะ ภาพแรกเป็นภาพม้าลายกับจิงโจ้ใช่ไหมคะ โยงเส้นจากม้าลายมาหาจิงโจ้เลยค่ะ โยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไมคะ ม้าลายหมดแล้ว แต่เหลือจำนวนจิงโจ้อยู่จับคู่ได้ ม้าลายกับจิงโจ้เนี่ยจับคู่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ไม่พอดีกัน แสดงว่าจำนวนม้าลายมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนจิงโจ้คะ ม้าลายหมด จิงโจ้ยังเหลือ ม้าลายน้อยกว่าใช่ไหมคะ มีแค่สองตัวนี่จิงโจ้มีตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็เติมคำว่าน้อยกว่าไป นอ อย ยอยักษ์นะคะ นอ อย น้อย น้อยไม่โทน้อย กว่า ก ว อา กว่า กว่าไม่เอก กว่า จำนวนม้าลายน้อยกว่าจำนวนจิงโจ้ ต่อมาค่ะ มาดูอันนี้ตัวอะไรคะ แพะนะคะ แพะมีเขา ส่วนตัวนี้ขนฟูฟู คือแกะนะคะ โยงเส้นจับคู่เลยค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว จำนวนแกะหมดลงไปแล้วใช่ไหมคะ เหลือแต่จำนวนแพะนะคะ แสดงว่าจำนวนแพะมันมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนแกะคะ มีแพะเหลืออยู่ แต่แกะหมดไปแล้ว จำนวนแพะมากกว่าจำนวนแกะ ถูกต้องไหมคะ เอาคำว่ามากกว่ามาเติมเลยค่ะ มอา สระอานะคะ กอไก่ มอากอมาก ก ว อา กว่า กว่าไม่เอก กว่า แบบนี้นะคะ จำนวนแพะมากกว่าจำนวนแกะ ต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะเนี่ย ควายใช่ไหมคะ ควายกับตัวนี้ สีขาวมีลายจุดดำๆ เราเรียกว่าวัวใช่ไหมคะ ที่เราดื่มนมวัวกันทุกวันเนี่ยค่ะ จำนวนควายกับจำนวนวัวเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการโยงเส้นเหมือนเดิมนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว เหลือจำนวนควายตรงนี้ใช่ไหมคะ สองตัว แสดงว่าจำนวนควายมากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่าจำนวนวัว เติมลงไปเลย มอากอมาก ก ว อา กวากวาไม่เอกกว่าอ่ะเดี๋ยวฟ้อมลบเขียนสระอาใหม่นะคะฟ้อมเขียนในคอมมันไม่ค่อยถนัดนะคะ นักเรียนใช้ดินสอเนี่ยนักเรียนค่อยๆบรรจงเขียนไปไม่ต้องรีบนะคะ เขียนให้อ่าเต็มบรรทัดเนี่ยที่เขาให้มานี่นะคะอ่ะต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะอ่าแรดนะคะ แล้วก็ตัวนี้กวางใช่ไหมคะ โยงเส้นจับคู่เลยอ่าเรียบร้อยแล้ว เหลือจำนวนกวาง แต่แรดหมดไปแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าจำนวนแรดมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนกวางคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ แรดหมดแล้ว เหลือแต่กวางตั้งสามตัว อ่าเราก็เติมคำว่าน้อยกว่าลงไป น้อยกว่าสะกดยังไงยังไงคะ นอ อย น้อย นอไม่โท น้อย ก ว อา กวา กวาไม่เอก กว่า แบบนี้นะคะ จำนวนแรดน้อยกว่าจำนวนกวาง ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดสุดท้ายในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ เขาบอกว่าให้จับคู่เปรียบเทียบและเขียนคำว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ อ่า เราก็มาดูรูปภาพแรกที่เขาให้มาเลยค่ะ มีสัตว์อะไรบ้างคะ มียีราฟใช่ไหมคะ มีช้าง แล้วก็มีม้าลาย มาดูที่เขากำหนดนะคะ จำนวนยีราฟ จำนวนม้าลาย มันทำไมคะ จำนวนยีราฟ มันทำไมกว่าจำนวนม้าลาย เราก็ลองไปนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม ยีราฟมีสามใช่ไหมคะ เขียนไว้ก็ได้ค่ะ ม้าลาย หนึ่ง สอง สาม ม้าลายก็มีสามตัว สามกับสาม เห็นไหมคะ แสดงว่าจำนวนยีราฟกับจำนวนม้าลาย มันทำไมกันคะ เท่ากันใช่ไหมคะ สาม ดังนั้น สาม จึงเท่ากับ สาม นะคะ นำคำว่าเท่ากับตรงนี้มาเขียนเลยค่ะ มีสระเอ ทอทหาร สระอา ไม้เอก ทอเอาเทา ทอไม้เอกเท่า กอ อะ บอ กับ เท่ากับ อ่า ต่อมาค่ะ จำนวนช้างมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง มีสองตัว เราเขียนไว้ตรงนี้นะคะ จำนวนช้าง จำนวนยีราฟมี หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ สอง ทำไมกว่าสามคะ ช้างมีอยู่สองตัว ยีราฟมีสาม สอง น้อยกว่า ใช่ไหมคะ นำคำว่าน้อยกว่ามาเติมนะคะ นอ อ ยอ น้อย นอยไม้โท น้อย กอ บอ อา กว่า กว่าไม่เอกกว่า จำนวนช้างน้อยกว่าจำนวนยีราฟ มาดูสุดท้ายค่ะ จำนวนม้าลาย ม้าลายเมื่อกี้นับแล้วมีสามใช่ไหมคะ กับจำนวนช้างที่มีสอง สามทำไมกว่าสองคะ มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนม้าลาย มาก มออากอมาก กว่า จำนวนช้างใช่ไหมคะ มากกว่าจำนวนช้างนี่นะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วนะคะ เป็นปลา มีอยู่สามชนิดนะคะ มาดูชนิดแรก รูปแบบนี้คือปลาแรดนะคะ นี่นี่นี่เรามาลองนับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จำนวนปลาแรดมีแปดนะคะ มาเขียนไว้ตรงนี้เลยค่ะ จำนวนปลาสวาย ปลาสวาย นี่ตัวแบบนี้ นับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปลาสวายมีเจ็ด อ่า แปด ทำไมกว่าเจ็ดคะ มากกว่า ใช่ไหมคะ เราเอานำคำว่า มากกว่า มาเขียนตรงนี้เลย มอากอมาก ก ว อา กว่า กว่าไม่เอก กว่า ต่อมาค่ะ ปลาตัวสีส้ม ปลาตะ ปลาตะเพียนนะคะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ปลาตะเพียนมีสิบตัว เลขสิบ เขียนยังไงคะ มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์แบบนี้ใช่ไหมคะ มาดูปลาแรดค่ะ ปลาแรดเชียว ปลาแรดเรานับแล้วใช่ไหมคะ มีแปด แบบนี้ อ่ะ นับแล้ว สิบกับแปดนะคะ สิบทำไมกว่าแปดคะ สิบมากกว่าใช่ไหมคะ ก็นำคำว่ามากกว่ามาเติมเลย มาเขียนเลย มอากอมาก กวอากวา กว่าไม่เอก กว่านะคะ ต่อมาปลาสวายนับแล้วมีเจ็ดตัว ปลาตะเพียนมีเมื่อกี้มีสิบตัวใช่ไหมคะ เจ็ดกับสิบ เจ็ดทำไมกว่าสิบคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็นำคำว่าน้อยกว่ามาเขียนเลย นอยน้อยน้อยไม่โทน้อยนะคะ แล้วก็กว่า ก ว อา กว่า กว่าไม่เอกกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และก็ ยี่สิบแปด นะคะ นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้ครูอ้อมตรวจในไลน์ได้นะคะ สวัสดี